ในเราว่าบ่ยากเราสามสอบข้าวเดียวเราซ้ำนั่นเราอะ ซ้ำนี่เราอะ ตัดหญ้าก็พอคูเมอะพี่น้องเนาะ คันพอลงมาตัดบัด บ่มีให้งัวกิน ทักทาย เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนบ่ได้พบบ่ได้พ้อกับซ่องบ่สุกกะแต่โดนๆนะทุกคนเลย มานี่กับพ่อกับซ่องบ่สุกเพิ่นเด้อมานี่เนาะ เป็นตอนแดงๆทางอ่าบ่สุกเพิ่นไปผู้ เพิ่นบ่มีเวลาถ่ายพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ไปตัดหญ้าเนาะมีแต่สาวแก้วเนี่ย เอาลงมาถ่ายทำ ภาพบรรยากาศอ่าตอนยามแดงๆให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมนำกัน อันนี้คือหน้าสแก้วเองป้าให้ดูเป็นยังคือเรืองแท้นี่ พี่น้อง บ่งามปานใดเนาะ หรือว่าเฮาลูกขี้พุ่นออกเบิดแล้วบ่ หมักซีดีกับบ่งาม หมักแตงก็มีแต่พุ่ม <laughs> โอ้ยเนาะ ก่อน บ่มีมีแต่พุ่มหมักแตงก็ดีทุกคนเลย เนาะ เบิ่งกัน ทางข่อยอัน บงพักก่อน เมื่อก่อนลงมาบงพักป้าต ยังบ่ติดเนาะผักบัวแดง ว่านผักหอมได้ใส่น้ำได้ ก่อนเนาะเพราะว่า อยากรู้ว่าผักหอมมันสิออกหรือบ่ออกนะเพราะว่าทางสแก้วนี่ บ่ฮู้ว่าทางแม่เพิ่นปีกายที่บอกคือแต่ปีก่อนนะ ผักหอมในผักหอมมันจะเก่านะอันนี้ผัก ผักอ่าบัวน้อยเนาะ ผักบัวหัว หากกระทั่งสิออก โอ้สิไปเก็บหญ้านำทางบ่สุกเพิ่นก้อนบัดนี้ เพิ่นไปตัดอยู่ผู้กับลูกชาย อยู่แถวทางในทางนี้มันมันอยากเบิดแล้วแถวนี้เนาะ เพราะว่า อ่าเฮาตัด คู่มือ ก็เลยโอ้ ลงไปตัดผู้ทางในพุ่น ทางสิไกลผู้ทุกคนเลยเนาะ อันนี้ก็คือหน้าเพิ่นเนาะหน้าแบบหน้าวานเพิ่นก็งามเลยทุกคนเลยเนาะ หน้าวานเพิ่นก็งามปีเนาะ อันนี้หน้าเพิ่นตัวนี้นะหน้าเพิ่นตัวนี้หน้าสะแก้วทุกคนเลยเนาะ เลาะทุ่งให้ทุ่งหน้าปีนี้เนาะ ก็บ่ได้อ่า บ่ได้อัน ไปถ่ายคลิปทั้งหลายชั่วโมงนี้เนาะ บอกว่ายากเวียกยากงาน ยากลำไห้น้ำนา ถ้าว่าไปผัด คือว่าแม่ป้าทั้งไห้ทั้งนา ลกหญ้าลกตองพี่น้อง หญ้า มันมีหญ้าก็เลยอยู่ลกหญ้าลกหยัง นี่ก็ลกยังบ่ได้เบิดบางนี่ โอ้ เนาะ ต้น ไห้นี่พี่น้อง ไห้นี่ไห้ใหญ่ ก้านี่พอดีเบิดตาหนึ่งเลยตัวนี้ บาถ้าเป็นเข่าเบิดสอบหนึ่ง เนาะ ลองเบิ่งว่าสิ อ่าได้อยู่บ่เนาะ สิได้จักกระสอบพี่น้อย หน้าสแก้วนี่ให้ใหญ่นี่มีอยู่สี่ให้ ให้ให้ทั้งนั้นให้หนึ่งสองสามให้นี่นะให้ที่สี่นี่ให้รุดอ่า ปีที่แล้วเนาะอ่าปีบางเดือนหกนะมันปีที่แล้ว บางเดือนหก แต่ว่า อืมแต่ว่ามันมันบ่งามตัวรุดเนาะ รุดใหม่ มาเบิ่งให้นี่พี่น้อง ให้นี่งามงามงาม อู้ย งามเมืองสิออกแล้วบ่นี่ ประมาณเข่าคนนั้นแนวจะแก่นี่วะ ทางนี้มันยัง มันสิออกเลยเนาะ บ่แม่นเอาคอโรลงลองบ่ปีนี่วะ เป็นจังไดงามบ่นะข่อยเนาะ มาเบิ่งกินนี่โอ้ภูมิใจหลาย เขางามงาม โมเมนต์สิออกแล้วจังนี่ แต่กกแต่กอเลยเนาะ คือเพิ่นว่าเอายืดคอแมงมาแล้ว โอ้ข่าวสิออกได้ลงเขาดอลงลองไปจังนี่ ว่าแต่เขากลาง ย่านอยู่บาดเนาะ โอ้ตัวออกเลยก็มี ว้า ลงแนวกระปุกพี่น้องลงแนวกระปุก หรือว่าเขาปนมาเพราะว่ากับอีกอย่างเขาเฮากับเขาซื้อนะตอนนี้ เขาซื้อเลยเพิ่นว่าว่าเขากลางเขาก็ได้กลางนะเพิ่น ถ้าเป็นเขาดอนี่ ตายแย่ เพราะว่าต้องได้เกี่ยวลุยตม อ้าโต ไล่จักสอบมาดิ โอ้โหสองพ่อลูกพี่น้องเอ้ย ตัดหญ้า เข้ามาทางในก็งามอยู่เนาะงามบัดกูให้กูขั้น ปีนี้ธรรมดาอยู่ งามกว่าปีแต่เก้าอยู่ปีนี้ ทางนี้ ถ้าว่า ถ้าว่าให้ให้ตัวนี้ได้เกี่ยวก้อนนี้ ก็สิคักอยู่เพราะว่าเฮาสิได้ เฮาสิบ่ได้หา เฮาสิได้อ่าเอารถเข้ามาเหาะเลยนะเนาะ อ่าตัวพี่น้องเลย โอ้โห โอ้ งามไหนเนาะ ต้องตัดหญ้าก่อน ตัดหญ้าหน้าเพิ่น ลงมาเอาหญ้านะเพิ่นพี่น้องเอ้ย แต่บ่ฮู้เพิ่นเอาลงมาจากสอบ จากว่ามาสามสอบนึงบ่จัก พอดีพ่อกับลูกเพิ่น อ่า เอาใส่ล้อก็แบกขึ้นเลยบ่จัก ว้าหญ้าโลกก็ดีเนาะ แล้วจักสอบ ห้าสอบ อ้าวนี่คือบ่ตัดจ้ะ <laughs> โอ้ยบ่เป็นหยังมือมายังมาเอาจ้ะ อ้าเลยห้าศอก โอ้ บ่ได้ตกลงมาบ่ ใส่ล้อขึ้นจักอันนั้นบัดนี้ บ่เอาขึ้นสาม
ก็
มายังอันนั้นบ่ใช่แม่หาบนะ โอ้ แม่หาบสองเจ้าสาเจ้าสาม เนี่ย เอาสอบหนึ่งไผสิเอาซะ เอาไผสิเอาจักซะบัดนี้ <laughs> ไล่หาสอบคุ้มละหมื่นเนาะ แบบว่าคันเฮาลงมาตัดตอนเช้านี่พัด มันหญ้ายังเปียกกันนัก ก็เลยลงมาตัดตอนแลงเอาพี่น้อยเนาะ อ่าเตอไผสิหาขึ้นได้นี่ เจ้าสิแบ่งเอาสอบหนึงบ่ เบิ่งเบิ่งเลาะเบิ่งหญ้าก่อน อ่า อ๋อหญ้าลกแท้คันเนาะ หน้าเพิ่นเพิ่นบ่ให้บ่ <laughs> ขอแล้ว <laughs> หากเจ้าพระเจ้าเพิ่นอยู่ไสเนาะ <laughs> จักว่าเอาใส่ล้อเอาสอบน้อยไปจัก ป้าคันนี้ เอาแค่มาหนีมาหนีเนาะได้หาสอบนี่ โอ้หญ้าลายดีนี่ เอาค่ะหันมาพี่บ่ อืม ป้าตะเจ้าขึ้นสามเลยบ่ สาม เอ้า สองเอฟสองนี่ได้สามเอา ทางเบื้องนี่บ่มัด บ่ขึ้นห้องก็เฮียแล้ว
จะมัดนะ
โอ้โห เสือกบ่เอาอะ
ผูกอูเลย
<laughs> ผูกอูว่าคือเด็กน้อยแท้ <laughs> ผูกอูไว้แล้ว มัดจับเจือ มัดบ่เป็น โอ้ย เอามาคู่มือยังว่ามัดบ่เป็นอยู่
ถอด ไม่ได้
เอาเอาค้ำ
คือที่ก้อน ไม่เอาหรอกวะ
ย่านอยู่ ในเราว่าบ่ยากเราสามสอมข้าวเดียวเราทำนั่นเราอะ ซ้ำนี่เราอะ ตัดหญ้าก็พอคูเมอะพี่น้อยเนาะ คันพอลงมาตัดบัด บ่มีให้งัวกินบาด เฮ้ยเขาเฮาเราคอยว่าจะเริ่มม่านแล้วได้ เขาหน้าให้ยาวเลย ตัวออกแล้วก็มี
ว้า
อ้าวเจ้าบ่ได้เห็นบ่เฮ้ย
แม่นแล้ว
เขาว่าลงเขาดอลงลงบ่วันนี้วะ วันนี้แหละอันหมอนายสิได้เกี่ยวข้าวลุยน้ำมันจึงเย็นบ่
น่าจะหนาว เย็นก็ข้ามหัวดิ เอารถโลขึ้น เอาสามสอบพูดละ คือที่เด็กเด็กกับที่
ขึ้นอีก อึบ คันมีเชือกสิเบิดอยู่ดอก
ตัวนี้ นี่ก็มีก็แล้ว
ครึ่งเลย
ลองมึงเนาะ เดี๋ยวก็
ลองเบิ่ง <laughs> เอา
หอดเขียนแล้ว ลองมึง มันเบาเลย บอกจะนักแล้วมันขึ้นเนาะลองมึงเนาะ
ลองเบิ่งลองเบิ่ง สุกแล้วบ่ อึบ
ได้ไปแล้ว
อึบอึบ ได้บ่ โอ้
นักได้
<laughs> เศร้าขึ้นวันนี้เด้อ ผู้ สามศอบปกติเพิ่นสิเอาซอง ถ้าเอาเชือกลงมาสิง่ายอยู่เนาะ อ่ะบัดนี้พี่น้อย สิไปหาบเอาบัดนี่ ทาง ลูกชายเพิ่นน้องในเพิ่นเอาขึ้นแล้วสองศอบอันสามศอบ ยังเหลือสองศอบ ไปเด้สิหาบาทนี่เนาะ ไก่ครับ อึบ โอ้ยังสองศอบ มักง่ายหน่อยเนาะ ขึ้นแล้วบาทนี่ อ่ะ โอ้ย ทางเสือแก้วนี้ แบกเอาเครื่องตัดหญ้า โอ้ทางวัสุกหาบขึ้นแล้ว ตัดหญ้าคูเมื่อ จังซี่เดี๋ยวเนาะจังบ่ได้ออกไปถ่ายคลิปทางใดพี่น้อย กะบ่ได้ออกนอก เพราะว่าถ้าว่าไปผัด ฮ่าผู้ใดสิเบิ่งงัวนะ บ่มีผู้อัน เรียกงัวเรียกหยังเนาะ อาศัยแต่ลูกชายผู้เดียวก็ย่านแล้วบ่คุ้ม ตัดหญ้ายังบ่เป็นถ้าว่าลงมาคนเนี่ยโอ้ เก่งขนาด แต่ว่าอาศัยเพิ่นได้ผู้ขึ้นเด้ สามศอก อ่าฮอดอยู่บ่ โอ้ยหญ้าโลกดีแถวนี้เนาะ อ้าวพี่น้อง แต่ว่าบ่แม่นหน้าสแก้วเราเป็นหน้าอัน อานาบาว อ้าวตุ๊ ดกคักแท้นี่ แต่ว่าเป็นหญ้านี่ บ่คักปานใด ถ้าเป็นทางนี้เออโอเคทาง โอ้โหคักเลยตัวนี้ อ๋อตัดสุดคันนี่ก็ได้ฮอดสองสอบเนาะ หาไปหาไปหน่อย อ่า อ่า สู้กันต่อไป